ททท.ต้อนรับนักท่องเที่ยวคนที่ ยี่สิบแปด ล้าน ในโครงการทุกล้านคนลุ้นเที่ยวฟรีเมืองไทย ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ นางจุฑาภรณ์ เรืองรณาสา รองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรปแอฟริกา ตะวันออกกลางและอเมริกา และนางศรีสุดา วนพินโยศักดิ์ รองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วย นาวาตรีหญิงประนอมเหมือนศิลป์ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการลูกค้า บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัด นายอรรถพลบุญพยุง รองผู้จัดการกองบริการผู้โดยสารพิเศษ บริษัทการบินไทยจำกัด พันตำรวจเอกชูฉัตร ธารีฉัตร รองผู้บังคับการกองตรวจคนเข้าเมืองสอง และนายวิทูลเจียมสิริการ รองผู้อำนวยการสายงานธุรกิจภาครัฐ บริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัด รวมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย เป็นคนที่ ยี่สิบแปด ล้าน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามกิจกรรม ทุกล้านคนลุ้นเที่ยวฟรีเมืองไทย ททท.ได้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติ เบญจมาศอักษรนิต ทีมข่าวรอบรบภูธรนครบาลรายงาน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศูนย์ส่งเสริมการพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดระยองได้มีการปลูกต้นทานตะวันเพื่อทำการทดลองความเหมาะสมของดินและในตอนนี้ดอกทานตะวันเติบโตจนบานสะพรั่งกลายเป็นทุ่งทานตะวันขนาดใหญ่สีเหลืองอร่ามสวยงามจนเป็นที่ตื่นตาตื่นใจแก่ผู้ที่สัญจรผ่านไปมาและแวะมาถ่ายรูปชื่นชมดอกทานตะวันกันเป็นจำนวนมากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพของจังหวัดระยองตั้งอยู่ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำดอกกลายหมู่ที่หกตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองทางศูนย์ได้ให้เข้าชมโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆและบริเวณโดยรอบยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ต่างๆอาทิศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรระยองศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดระยองและศูนย์การเรียนรู้การเลี้ยงสัตว์แบบบูรณาการตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ดูแลโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการปศุสัตว์เขตสองซึ่งถ้าหากใครผ่านมาสามารถแวะมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำดอกปลายและแวะชมทุ่งดอกทานตะวันกันได้ โดยจะเดินทางเข้ามาที่อ่างเก็บน้ำดอกกลาย ขับรถตรงมาเรื่อยๆ จนถึงทางแยกเข้าอ่าง จากนั้นให้เลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆ จนเจอคอกวัว ก็จะได้พบกับทุ่งดอกทานตะวัน และผู้สื่อข่าวยังได้รายงานอีกว่า ทุ่งดอกทานตะวันนี้จะมีให้เข้าชมจนถึงเดือนธันวาคม หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการเก็บเกี่ยวและตัดปรับหน้าดิน เพื่อทำการปลูกใหม่ให้บานสะพรั่งอีกครั้งต่อไป สุวิทย์ ภักดีข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากจังหวัดระยอง พลตำรวจตรีอำพลบัวรับพร ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกชลพัฒน์นวลักษณ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางละมุง ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มแก๊งเงินกู้นอกระบบ ชักชวนลูกค้าดาวรถจักรยานยนต์ ก่อนแจ้งความเท็จรถหาย แล้วนำส่งขายต่อประเทศเพื่อนบ้าน รวบผู้ต้องหาได้คือ นางสาวอาริยาหรือเหมียว ธาตุไทยสงฆ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พร้อมกับพวกอีก แปด คน หนึ่งในนั้นมีเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่ง คน พร้อมกับของกลาง เป็นรถจักรยานยนต์จำนวน สาม คัน แผ่นป้ายแดงจำนวน ห้า แผ่น โทรศัพท์มือถือ เจ็ด เครื่อง และใบปลิวเงินกู้นอกระบบอีกจำนวนมาก จากการสืบสวนทราบว่าแก๊งดังกล่าวจะมีนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบเป็นหัวหน้าแก๊ง และจะสั่งการผ่านนายน็อตไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง ซึ่งเป็นหัวหน้าและมีลูกน้องร่วมขบวนการอีกจำนวนหลายคน โดยจะมีพฤติกรรมปล่อยเงินกู้นอกระบบดอกเบี้ยสูง และแอบแฝงพฤติการชักชวนให้ลูกค้าที่มากู้เงิน นำเงินไปดาวน์รถจักรยานยนต์แล้วนำมาขายต่อให้กับนายทุน เพื่อส่งขายต่อยังประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนจะให้ลูกค้าไปแจ้งความเท็จกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่ารถจักรยานยนต์ถูกคนร้ายลักขโมยไป เพื่อให้ได้ประกันชดใช้ในส่วนของค่าเสียหาย แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเร่งติดตามผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อรวรรณใจกล้าฟ้าวข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากเมืองพัทยา เทศบาลนครระยอง จัดงานภูมิบุรีศรีระยองครั้งที่ สิบเอ็ด ชวนประชาชนนักท่องเที่ยวร่วมย้อนอดีตสู่ความงามแห่งวิถีชีวิตในอดีต นายสมศักดิ์สุวรรณสุจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดงานย้อนอดีตสู่ความงามแห่งวิถีชีวิตภูมิบุรีศรีระยองครั้งที่ สิบเอ็ด ณ บริเวณถนนยมจินดา อำเภอเมืองระยอง ซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลนครระยอง และมีนายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีเทศบาลนครระยอง นางนิพาสุวรรณสุจิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง และมีนายทวีอัมพรมหา หรือขาวผ่องสิทธิชูชัย นักชกมวยชื่อดังร่วมพิธีเปิด โดยภายในงานได้จัดกิจกรรมต่างๆมากมายเช่น การรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมต่างๆที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ของจังหวัดระยอง และการแสดงบนเวทีที่แสดงถึงความเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นระยอง รวมทั้งการจำหน่ายอาหารพื้นบ้านของจังหวัดระยอง ทั้งข้าวหวานและอาหารทะเล นายวรวิทย์สุภโชคชัย นายกเทศมนตรีเทศบาลระยองกล่าวว่า ถนนยมจินดาเป็นถนนสายเก่าแก่ มีเมืองเก่าตึกเก่าตั้งอยู่ใจกลางเมือง และเพื่อเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของเมืองระยอง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ ฐานนท์ตรีพลอักษรถ่ายภาพ ธีรวัฒน์อินทิพันธ์ รายงานจากศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย จังหวัดระยอง โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเปิดการฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ลานอเนกประสงค์ห้างสรรพสินค้าโรบินสันปราจีนบุรีเมื่อช่วงเย็นนายพินโยประกอบผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสำหรับประชาชนทั่วไปจังหวัดปราจีนบุรีโดยมีนายแพทย์จรัญบุญฤทธิการผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรให้การต้อนรับและกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการดังกล่าวสืบเนื่องมาจากในปัจจุบันในหนึ่งชั่วโมงมีผู้เสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นหกรายซึ่งหากผู้ป่วยเหล่านั้นได้รับการช่วยเหลือขั้นพื้นฐานอย่างรวดเร็วและถูกวิธีก็จะสามารถเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเปิดการฝึกอบรมในวันนี้นอกจากจะทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใจและรู้หลักของการช่วยเหลือผู้ที่หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันด้วยการปฏิบัติและสามารถใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าได้อย่างดีแล้วการจัดฝึกอบรมโครงการดังกล่าวอย่างเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบแปด พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณัฐวัฒน์ กุลเศรษฐราสุวภาข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากปราจีนบุรี
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปกับชาวบ้านที่ไปขอขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกยาง เมื่อไปถึงพบว่ามีชาวบ้านจำนวนมากมาเข้าแถว เพื่อขอลงทะเบียนผู้ปลูกยางพารา มีพนักงานของรัฐ และสมาคมนั่งกรอกเอกสาร และรับเอกสาร และในพื้นที่ร้านภูเกษตร ด้านหลังมีป้ายเขียนโรงงานยางพารา และเครื่องกลกำลังทำงานอยู่ในส่วนที่สงสัยคือ มีการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกยางพาราแล้ว เมื่อใครขึ้นทะเบียนผู้ปลูกยางพาราแล้วกับแบบลงทะเบียนกยทการยางแห่งประเทศไทย ให้ชาวสวนยางทุกราย ลงสมัครในใบสมัครของสมาคมยางพาราภาคอีสาน โดยผู้นั่งกรอกลงในใบสมัครให้เป็นสมาชิกสมาคมในลักษณะแกมบังคับ และเลี่ยงไม่ได้ ชาวบ้านผู้ปลูกยางเลยเกิดความลังเลว่า สมาคมนี้มาจากไหน ทำไมมายัดเยียดให้ชาวบ้านสมัครเข้าด้วย หรือหลอกเอามวลชนที่ให้สมัครไปต่อรอง หรือมีผลประโยชน์อะไรกับกลุ่มที่พยายามยัดเกษตรกรชาวสวนยางให้เข้ามาเป็นสมาชิก สมาคมนี้แบบขัดไม่ได้หรือไม่อย่างไร ทางชาวบ้านจึงวอนหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบต่อไป วรเชษฐ์ธรรมเขต ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดอุดรธานีรายงาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในทะเลฝั่งอันดามันบริเวณเกาะห้อง หมู่ที่สาม ตำบลเขาทอง อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติ ธารโบกขรณี อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ ได้มีฉลามวาฬสงวนอันดับที่ สิบแปด ของไทย ลำตัวยาว หก เมตร น้ำหนักประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัม เข้ามาแหวกว่ายเหนือผิวน้ำ และตามเรือของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ ทบหนึ่ง เกาะห้อง ขณะออกลาดตระเวนดูแลพื้นที่ในเขตรับผิดชอบ โดยพบว่ามีจำนวนหนึ่งตัว ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้บันทึกภาพไว้ โดยฉลามวาฬตัวดังกล่าว ไม่ได้กลัวเสียงเรือและเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด กลับว่ายน้ำโชว์อย่างสนุกสนาน เป็นเวลานานประมาณ สองถึงสาม นาที ก่อนจะว่ายหายลงไปใต้ผิวน้ำลึก ซึ่งเป็นภาพที่มีความประทับใจแก่คณะเจ้าหน้าที่เป็นอย่างมาก มโนธรรมใจหาญ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดกระบี่ รายงาน กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์บ้านบางดาน ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับมอบหมายจากหน่วยงานที่รับผิดชอบของจังหวัดสงขลา สั่งทำดอกไม้จันทน์จำนวนหลายพันดอก เพื่อใช้ในพิธีถวายดอกไม้จันทน์พร้อมกันกับพระราชพิธี พระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ นางสอยสุชาติ รองประธานกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์บ้านบางดานจังหวัดสงขลากล่าวว่า มีความภูมิใจที่ได้ทำดอกไม้จันทน์ในพิธีถวายดอกไม้จันทน์พิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทางสมาชิกทุกคน ต่างมีความรู้สึกภูมิใจ ดีใจ และเป็นเกียรติแก่กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์บ้านบางดาน จังหวัดสงขลาเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนร่วมในครั้งนี้ ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดสงขลารายงาน ที่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ห้า ค่ายพระปกเกล้า ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ได้เปิดโครงการเลี้ยงไก่ไข่ โดยนำพันธุ์ไก่ไข่จำนวน ห้าร้อยยี่สิบแปด ตัว ลงเลี้ยงในกรงไก่ ซึ่งเป็นโรงเรือนขนาด หกคูณสิบหก เมตร ใช้พื้นที่ว่างของหน่วยก่อสร้างโรงเรือน โดยใช้ทหารในค่ายทำการก่อสร้างทั้งหมด รวมทั้งจัดทหารรับผิดชอบดูแลไก่ไข่ ตลอดระยะเวลาของโครงการ ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับไก่ไข่ที่เลี้ยงตามโครงการเลี้ยงไก่ไข่ เป็นไก่พันธุ์ ซี พี โครงการเลี้ยงไก่ไข่มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้กำลังพล ครอบครัว และพลทหารประจำการ ได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งเป็นการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวัน พลทหารประจำการ ตลอดจนเป็นการปลูกฝังความรับผิดชอบในการทำงาน และเสริมสร้างประสบการณ์ให้พลทหารกองประจำการ ได้นำไปใช้เมื่อปลดประจำการ ปรีชาสถิตเรืองศักดิ์ ทีมข่าวรอบรั้วภูธร จังหวัดสงขลารายงาน ชาวแม่สายขึ้นป้ายไม่เอาบ่อกำจัดขยะ ชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้บริเวณที่ทิ้งขยะของเทศบาลแม่สาย ตั้งอยู่ในเขตหมู่ห้า บ้านป่าเหมือดสุขสำราญ ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย กลุ่มชาวบ้านประมาณ หนึ่งร้อย คนได้รวมตัวกันมายื่นหนังสือร้องเรียน ให้ปลัดเทศบาลแม่สายและปลัดเทศบาลเวียงพังคำ ถึงปัญหาขยะบริเวณบ่อบำบัดเทศบาลตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ส่งกลิ่นเหม็น เป็นเหตุก่อให้เกิดปัญหาทางสุขภาพและสิ่งแวดล้อม โดยรอบบ่อบำบัดขยะ โดยมีเจ้าหน้าที่อำเภอแม่สาย เจ้าหน้าที่ทหารร้อยม สาม ชกมสอง ผู้นำชุมชน สมาชิกสภาเทศบาลมาร่วมสังเกตการณ์ เจ้าของที่ดินใกล้เคียงบ่อบำบัดและชาวบ้าน ต่างช่วยกันถามถึงปัญหาและแนวทางแก้ไขว่าจะทำยังไงเพื่อให้มันยั่งยืน สุภาพเกษมพันพลากร ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดเชียงรายรายงาน
ที่ศูนย์โอท็อปเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก นายสมชัยหัตยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนายหลิวโกอู ผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา เป็นประธานร่วมเปิดงานตากทรัคโชว์ สองพันสิบห้า และงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ของสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตาก ภายใต้ชื่องานสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตากร่วมใจ เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่ เอ อี ซี โดยมีนายสมบูรณ์ห้วยผัด ประธานสมาคมผู้ประกอบการขนส่งสินค้าจังหวัดตาก พร้อมด้วยสมาชิก และคณะกรรมการสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย และสมาชิกศูนย์ตากเซ็ตบิทคลับ รวมถึงสมาคมขนส่งทางบกประเทศเมียนมา หอการค้าจังหวัดเมียวดี และภาคเอกชนในจังหวัดเมียวดี เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด การจัดงานตากทรัคโชว์ สองพันสิบห้า ทางสมาคมขนส่งสินค้าจังหวัดตากจัดขึ้น เพื่อเป็นการขับเคลื่อนการขนส่งสินค้าจังหวัดตากตลอดแนวชายแดนให้เข้มแข็งและพัฒนาสู่อาเซียน โดยเปิดให้ผู้ประกอบการขนส่งทั่วประเทศได้มีโอกาสศึกษาเส้นทางเศรษฐกิจ เพิ่มพูนความรู้ด้านโลจิสติกส์ พร้อมกับเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และยังเป็นการสานสัมพันธ์กับประเทศเมียนมา สู่การพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านคมนาคมร่วมกัน ซึ่งประเทศไทยและเมียนมาเป็นประตูสู่อาเซียนบนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจอาเซียน อินเดียสู่ยุโรป และสามารถเชื่อมต่อไปได้ทั่วโลก สุภกรจรุนวานิชข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธร รายงานจากจังหวัดตาก ที่โรงแรมสสิดารารีสอร์ทจังหวัดน่าน นายวุฒิชัยสาวโกมุตรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก พร้อมเปิดโครงการพัฒนาส่งเสริมเชื่อมโยงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก และภูมิปัญญาท้องถิ่น สืบสานวัฒนธรรมชาติพันธุ์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง โดยมีนายโสรสรัตนมาศวัฒนธรรมจังหวัดน่าน ขับเคลื่อนโครงการแนวทางการดำเนินงานรวมทั้งสิ้นสองกิจกรรมได้แก่ กิจกรรมที่หนึ่ง เส้นทางท่องเที่ยววิถีกลุ่มชาติพันธุ์แปดเส้นทาง ในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม จนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และกิจกรรมที่สอง มหกรรมชาติพันธุ์น่าน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สอง ถึง หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน กิจกรรมสำคัญคือ ขบวนแห่กลุ่มชาติพันธุ์น่าน มหกรรมชาติพันธุ์น่าน จัดซุ้มจำลองและแสดงวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ และการแสดงแบบอาภรณ์เครื่องประดับ และการประกวดนางงามกลุ่มชาติพันธุ์ อย่างไรก็ตาม การดำเนินงานพัฒนาส่งเสริมเชื่อมโยงศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่จังหวัดน่าน ให้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว ฟื้นฟูเศรษฐกิจ ตลอดจนสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดน่าน ปฏิญญาเรือนงามข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรั้วภูธร รายงานจากจังหวัดน่าน นายวิษณุสว่างทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานพิธีเปิดงานเทศกาลพิชิตดอยเขาหลวงครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด โดยมีนายเสกสรร ฉัตรตระกูลนายอำเภอคีรีมาศกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานทั้งนี้จังหวัดสุโขทัยได้เล็งเห็นความสำคัญของเขาสัพยาหรืออุทยานแห่งชาติรามคำแหงที่มีความงดงามตามธรรมชาติประกอบกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีมานานนับพันปี ซึ่งในงานได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งพิชิตยอดเขาหลวงและกิจกรรมการประกวดภาพถ่ายเขาหลวงกิจกรรมท่องเที่ยวยอดเขาหลวงสุโขทัยสี่ยอด นิทรรศการแพทย์แผนไทยและนิทรรศการสินค้าโอท็อปรวมถึงกิจกรรมการแข่งขันจักรยานคนพันอึดปั่นเดินวิ่งพิชิตดอยเขาหลวง โดยมีนายณรงค์คงเอียดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติรามคำแหงและเจ้าหน้าที่อุทยานฝ่ายปกครองทหารตำรวจหน่วยกู้ภัยร่วมดูแลความปลอดภัยตลอดเส้นทางพิชิตยอดเขาหลวงซึ่งจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาทัศนาบัวคำข่าวภาพทีมข่าวรอบรั้วภูธรรายงานจากจังหวัดสุโขทัย
ช่วงอาสาหาอาชีพ
ช่วงนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ในช่วงของอาสาหาอาชีพ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่มีชื่อเสียงของอำเภอพลเนี่ยนะครับที่ได้ยินกันมานานก็คือเรื่องของอาหารของฝากที่เรียกว่าหม่ำนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำเรื่องอาหารหม่ำนะครับ แต่มาแนะนำเรื่องเค้กครับ เค้กที่นี่นะครับผมได้ชื่อว่าเป็นเค้กเงินล้าน นะฮะทำไมถึงได้เรียกว่าเค้กเงินล้าน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าที่มาที่ไปของเค้กเงินล้านมาจากไหน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพิชยาภาฤดีกมลจิตค่ะหรือเรียกสั้นๆว่าตาค่ะ
ครับ ทีนี้เราจะมาพูดคุยว่าทำไมถึงได้เกิดธุรกิจนี้เกิดขึ้นมา ลองเล่าที่มาที่ไปหน่อยครับผม
อ๋อ ก็ที่มาก็คืออย่างเค้กเงินล้านนี่คือได้แรงบันดาลใจมาจากคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนอยาก
อืม
เหมือนแม่ก็คือเป็นแบบเหมือนทำขนมทำอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่แล้ว ก็เลยแบบเหมือนมีความชอบในส่วนตัวว่าแบบเหมือนอยากจะ
อืม
แบบเหมือนประกอบร้านเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย พวกร้านกาแฟร้านเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าแต่จุดสำคัญคือว่าถ้าของมันไม่อร่อยอ่ะมันไปไม่ถึงร้านแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมต้องมาดูว่าเค้กที่เขาทำเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะยังไง เค้กที่เราทำเนี่ยมีกี่แบบกี่สไตล์ยังไงบ้างครับ
ก็เค้กของที่ร้านเรานะคะ ก็คือถ้าตัวเค้กเงินล้านที่เป็นของฝากตัวเนี้ยคือจะมีทั้งหมดเจ็ดรสค่ะ
อืม เจ็ดรสชาตินะครับซึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
มาที่เห็นเรียงอยู่นะครับเดี๋ยวให้คุณตาแนะนำในทีละอย่างว่าอร่อยยังไงขึ้นชื่อเนี่ยคือสูตรอะไรครับ
ก็จะเป็นเค้กฝอยทองนะคะ
ครับ อ๋อ
จะ
ฝอยทองนะครับผมยังไงครับผม
ค่ะก็คือส่วนมากผู้ใหญ่ก็คือจะชอบฝอยทอง แล้วก็คือจะมี
อืม
เป็นเค้ก
ต่อจากนั้นอ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นเนยสดค่ะ
เค้กเนยสด
ค่ะเนยสดส่วนมากก็จะเป็นสำหรับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เด็กอ่า
เด็กจะชอบตัวนี้
ไหม
ค่ะ
ต่อไป
แล้วก็นมสดค่ะ จะมีรสใหม่ก็คือจะเป็นนมสดกับใบเตยค่ะที่ออกมาน้องใหม่ล่าสุดสองกัน
นมสด อ่านมสดใบเตยอาสยามไม่เกี่ยวนะ
<laughs> สองตัวค่ะ
<laughs> นมสดกับนมสดใบเตยสองตัวใหม่นะฮะนี่รสชาติใหม่นะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สองรสชาติใหม่
อ่าเหลืออีกเหลืออีกสามฮะ
แล้วก็ตัวที่ขายดีอีกอีกจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นรสส้มค่ะ
สี่ละ ครับผม
ตัวนี้จะขายดีมากค่ะ
อ๋อรสส้ม อืมครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีอีกสองอย่าง
แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่านี่คว่ำอยู่
ค่ะ
รสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
นะครับแล้วก็
จะมีกาแฟค่ะ
สุดท้ายนะฮะ
รสกาแฟค่ะ
กาแฟสำหรับคอกาแฟด้วยนะครับผมโอเคเจ็ดรสชาตินะครับเรียกว่าเข้ามานี่
ใช่ค่ะ
อ่าเลือกกินกันค่อนข้างได้หลากหลายเลยนะครับนั่นคือเขาเรียกว่าเป็นหน้าหน้าของเค้กใช่ไหมครับตัวเค้กนี่เป็นอะไร
ใช่ค่ะสำหรับที่เป็น ตัวเค้กเป็นเนื้อชิฟฟ่อนค่ะ
อ๋อเค้กชิฟฟ่อนนะฮะท่านผู้ชมรู้จักไหมครับอ่าใครที่ชอบกินเค้กเนื้อนุ่มๆแช่เย็นเฉียบๆกินแล้วละลายในปากงั้นนะฮะนะฮะชิฟฟ่อนเพราะนั้นแต่การทำให้ได้อร่อยจนถึงยกนิ้วให้เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
สูตรนี่คุณแม่เป็นคนทำหรือว่าเราไปเรียนมาอีกทีหนึ่ง
ไม่ค่ะ ตาเป็นคนไปเรียนมาค่ะ
อ๋อครับไปเรียนมาอีกทีหนึ่ง
เป็น ใช่ค่ะ ไปเรียนมาแล้วก็มาปรับให้มันได้รสชาติของแบบเหมือนคนไทย เพราะบางทีมันเป็นบางอย่างก็เป็นสูตรของญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือต้องเราก็ต้องมาปรับทีหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ เค้กนี่ถือว่าเป็นเค้กเขาเรียกว่าเค้กเค้กสดใช่ไหมฮะมันจะอยู่ได้นานไหมฮะที่ถ้าเราซื้อไปเนี่ย
ตัวนี้ห้าถึงเจ็ดวันในตู้เย็นนะคะเราไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียอะไรค่ะ
อ๋อฮะ อ่าอ่าอ่าครับนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งอาชีพของท่านผู้ชมได้ในอนาคตนะฮะไม่มีอะไรทำติดต่อมาสั่งเค้กที่นี่เนี่ยเอาไปขายได้นะครับ
ค่ะ
เขาส่งอยู่นะฮะนี่เขาเรียกว่าเป็นการต่อยอดอาชีพนะครับท่านผู้ชมถ้าเรามองดูว่าปัจจัยที่เราแวดล้อมเนี่ยเรามีอะไรดีนะครับสิ่งครอบครัวเราทำอะไรอยู่
ค่ะ
แล้วเราสามารถไปต่อยอดได้ธุรกิจครอบครัวมันก็จะใหญ่ขึ้นได้นะครับถ้าใครที่มีพื้นฐานถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากอย่างคุณตาเนี่ยก็มีพื้นฐานเรื่องของครอบครัวทำอาชีพที่หลากหลายใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเองก็สนใจรัก
ค่ะ ค่ะ
ที่จะพัฒนาด้วยเพราะฉะนั้นฝากบอกท่านผู้ชมทีมงานเราหน่อยครับนักข่าวอาสาทั่วประเทศแล้วก็ท่านผู้ชมมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายหน่อยไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ผ่านมาที่อำเภอพลนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ฝากยังไงอย่าลืมเค้กเงินล้านนะคะ ลองเข้ามาชิมดูก่อนก็ได้ค่ะ ของร้านเราจะมีเค้กหลากหลายมากมาย เนื้อเค้กและตัวซอสทุกอย่างคือเราทำเองทุกตัวเลยนะคะ ค่ะยังไงฝากด้วยนะคะ
อืมครับ ครับช่วงอาสาหาอาชีพวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณตามากนะครับผม
ค่ะ